สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาทำส้มตำ ไม่ใช่ดิตำแตง ส่วนผสมนะคะ เราก็จะมีพริกกระเทียมนะคะ เห็นไหมคะ ใส่ลงไปก่อน แล้วก็ใส่ผงชูรส แล้วแต่ความชอบนะคะ ของแต่ละคน ผงชูรสแล้วก็ตำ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 นะคะ ให้มันละเอียดนะคะ ตำส้มตำ เป็นเมนูง่ายๆนะคะ ที่ทุกคนกินกันอยู่แล้วอะค่ะ แล้วมันเป็นอะไรที่แซ่บมาก อร่อยด้วยนะคะ ให้มันละเอียดกันนะคะ แล้วแต่บางคนก็ชอบละเอียดมากละเอียดน้อยก็แล้วแต่นะคะ เรียบร้อยเผ็ดมากเผ็ดน้อยแล้วแต่ความชอบของแต่ละคนนะคะ แล้วก็จะมีแตงนะคะ ที่เรา เขาเรียกว่าอะไรอะสับไว้นะคะ บางคนชอบเป็นชิ้นแบบไหนก็แล้วแต่นะคะ เราก็จะใส่น้ำตาล น้ำตาลก็แล้วแต่คน น้ำตาลปี๊บนะคะ บางคนก็ชอบหวานก็ใส่เยอะหน่อย บางคนชอบไม่หวาน ก็ไม่ต้องใส่เยอะนะคะ อันนี้เราก็กลางๆนะคะ ไม่ต้องหวานมาก แล้วก็โขลกให้เข้ากันนะคะ ตำๆๆๆให้มันเข้ากันนะคะ เราก็จะมีปลาร้าด้วยนะคะ วันนี้เรากินปลาร้าแม่อีพริมนะคะ เป็นปลาร้าที่เราลองแล้วมันแซ่บมันนัวจริงๆนะคะ เพราะว่าเหมือนเขาผสมมาแล้วอะค่ะ ในรสชาติของปลาร้านะคะ มันจะไม่เหม็นคาวนะคะ ปลาร้าบางยี่ห้อมันจะเหม็นคาวนะคะ แล้วเราก็จะใส่ มันจะมีปูดองเค็มด้วยนะคะ แล้วเราก็จะใส่ แตงกวาที่เราสับแล้วนะคะ แล้วก็จะมีมะเขือเทศนะคะ มะเขือเทศ เอาลงไป มะเขือเทศลงไปนะคะ ตามด้วย ปูเค็ม เนี่ยนะคะ เราทำง่ายๆนะคะ สไตล์บ้านๆเราเนี่ยแหละค่ะ เราก็ตามด้วย ปลาร้าแม่อีพริมนะคะ ซึ่งเราดูแล้วมันนัวมากค่ะ แล้วเราตำกันแล้วแบบโอ้โห อร่อยมาก ตามด้วยมะนาว แล้วแต่ความเปรี้ยวนะคะ ใครชอบเปรี้ยวก็บีบเยอะหน่อย ใครไม่ชอบเปรี้ยวก็ บีบ นิดนึง โขลกให้เข้ากันนะคะทุกคน โอ้โห แค่ได้กลิ่นก็รู้ว่าอร่อยนะคะ นัวมากค่ะนัวมากกระเด็นกระเด็น มีกระเด็นเล็กน้อยนะคะ โอ้โห มีการชิมนิดนึงค่ะว่าอร่อยไหม นัวไหม โอเคใช้ได้นะคะใช้ได้ เสร็จแล้วง่ายมากเลยนะคะทุกคนค่ะแล้วก็มันเป็นเมนูที่ ใครก็ชอบกินนะคะเป็นเมนูที่กินง่ายนะคะ นี่ ส้มตำแตงนะคะ วันนี้เราจะมีกินกับปลาหมึกไข่ด้วยนะคะทุกคน เสร็จแล้วค่ะทุกคน นี่นะคะทุกคนได้แล้วค่ะจะมีตำแตงเมื่อกี้ที่เราตำนะคะแล้วก็จะมีปลาหมึกไข่ทอดซีฟู้ดน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ วันนี้เนี่ยนะคะเราจะกินคู่กันนะคะฝากติดตามช่อง neiy Channel ด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้วยนะคะเจอกันคลิปหน้าค่ะ